เออ เอามาด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ คือมันเป็นตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าคนจะรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะคุณทักษิณทำผิดน่ะ
อืม
ทำผิดคิดร้ายต่อประเทศไทยอ่ะผ่านไปเนี่ยสิบกว่าปีสิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วกลับมาแล้วขอพระราชทานอภัยโทษคนก็เอ๊ะมันไม่ถูกต้องนะ
ใช่
คือคนทำผิดต้องติดคุกมั้ย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วนี่มันไม่ใช่โกงกันเองนะโกงกันเองยังติดคุกเลยพี่โกงเธอเธอโกงพี่ยังติดคุกเลยแต่นี่คือโกงประเทศชาติ
อืม
ยิ่งกว่าอีกก็คือโกงคนไทยทุกคนในประเทศนี้แต่ไม่ยอมติดคุก
อืม ค่ะ ค่ะใช่ ยังไม่ทันได้เข้าคุกเลยหนูว่า
แต่เงินที่โกงไปอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ
อา
กินใช้อยู่ในนี้แล้วนะ
อืม
เอ๊ะฉันก็ว่าเอ๊ะมันดูรู้สึกประหลาดคือโกงประเทศเอาเงินน่ะเข้าไปเก็บในกระเป๋าแล้วแล้วหนีออกไปใช้แล้วตลอดสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ ไม่ได้เป็นตาแก่ที่นั่งนิ่งๆเงียบๆนะแต่ว่าออกฤทธิ์ออกเดช แล้วก็ทำเรื่องมาตลอดเรื่องใหญ่ที่สุดคือปีห้าสามนะ ปีห้าสามนะยุยงส่งเสริมผู้คนผ่านหน้าจอทีวีกลางสี่แยกราชประสงค์ทุกคืนเลยนะปลุกปั่นให้พี่น้องประชาชนนั้นต่อต้านกฎหมายบ้านเมือง
อืม
แล้วก็เกิดการเผาบ้านเผาเมือง เท่านั้นยังไม่พอก่อนหน้าปีห้าสามอีกหนึ่งปีสองปีเต็มๆติดๆกันเลยคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายเหล่านี้มีคนเจ็บมีคนตายมีความเสียหายในประเทศชักใยการพรรคการเมืองเอาน้องเขยมาเอาน้องสาวมาโกงอีกโกงอีกโกงอีกแล้วคุณทักษิณวันหนึ่งก็บิน
ค่ะ อืม
private jet แล้วกลับมาคือเงินตุงเลยจากที่รวยอยู่แล้วก็ อภิมหารวย
อืม
แล้วก็ไอ้ตรงอภิมหารวยเนี่ยมันคือภาษีของเราทั้งหมด
ค่ะ
และมันคือหนี้สินตอนสมัยของคุณยิ่งลักษณ์ ก็โดยการชักใยของคุณทักษิณนั่นแหละเสร็จแล้วเดินเข้ามาแล้วบอกว่าขอพระราชทานอภัยโทษ เอ๊ะเราอะอะไรวะ
เออ ได้เหรอ มันแหม่ง ๆ นะเออ
เออเออเอ๊ะมันยังไงวะเออแล้วแล้วแล้วยังไงต่อไปแล้วพอถึงขั้นตอนทุกคนก็ทำขั้นตอนให้แทนที่จะมีคนไปบอกว่าคุณทักษิณไม่ควรจะทำด้วยซ้ำไป
<chuckles>
คือไม่ควรจะทำเรื่องระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเพราะว่าจะอะไรพระมหากษัตริย์จะตอบว่าอะไรได้ล่ะ
อืม ใช
จะตอบอะไรได้พระมหาจะบอกว่าไม่ฉันไม่ให้อ้าว
่ อืม อา เดี๋ยวก็จะก
ถ้าอยู่ท่านจะต้องไม่อยู่กับการเมืองถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าตอบว่าให้คนอื่นอ้าว
อา
ใช่ไหม
ใช
กระบวน่การยุติธรรม เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ถ้าป่วยหนักปางตายก็อยู่ที่โรงพยาบาลไปจนตายนั่นแหละอืมแต่ถ้าป่วยยังไม่หนักปางตายหาหมอรักษาเสร็จกลับไปติดคุก
อืม
แต่ถ้าป่วยเรื่อยๆป่วยตลอดไปป่วยตลอดเวลาก็อยู่มาในนั้นน่ะขังไว้ในโรงพยาบาลนั่นแหละวันนึงก็ตายเองเออ
อืม
แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลยกลับไปติดคุก แต่จะมายื่นเรื่องขอพระราชทานนับหนึ่งก็ผิดแล้วไง
อืม
และอาจารย์วิษณุทำอ่ะ
ใช่
พอนับหนึ่งปุ๊บผู้คนออกมานี่ออกมาเป็นแผงแล้วนะ
ค่ะ
และคิดดูว่าถ้าเกิดทำตามขั้นตอนเนี่ยรันไปซึ่งเดี๋ยวคุณทวีก็จะต้องช่วยทำเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเศรษฐาก็ต้องช่วยทำอืมเพราะถ้าคุณเศรษฐาไม่ช่วยทำคุณยิ่งลักษณ์ก็จะกรี๊ด
อืม เดี๋ยว ครม. มีแล้วอา ค่ะ
ทำไมพี่นิดไม่ช่วยพี่ชายหนูเอ่ออ่ะพี่นิดจะทำไงพี่นิดก็ต้องช่วย
ทำ อืม อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเป็นไงมันจะเละกันหมดไงกระบวนการยุติธรรมเมื่อเมื่อกระบวนเมื่อไหร่ก็ตามที่กระบวนการยุติธรรมนั้นตราชั่ง
เอียง
มันจะเละ
อืม
ทีนี้พอมันเละปั๊บเนี่ยพี่น้องประชาชนเมื่อรู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่มีความยุติธรรมแล้วเขาจะลุกขึ้นหือลุกฮือขึ้นมาเราเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วกับกรณีในอดีตในประวัติศาสตร์ซึ่งมีมาแล้วหนีออกไปแล้วกลับเข้ามาในรูปแบบหนึ่งในโฉมแบบโฉมแบบหนึ่งแล้วเขาลุกฮือกันมาแล้วอย่าให้เกิดเรื่องแบบนั้นอีกทีนี้ก็ห้ามกันไม่ทันเพราะในขณะที่เรากำลังจะเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนรัฐบาลการเปลี่ยนนายกกันเรื่องนี้ผุดขึ้นมาเถอะอืม
อืม ใช่ ใช่ มาไวด้วยมา
เหมือนกับแอบแอบนะ
เออ อยู่ฟึบมา
เหมือนแอบแอบท่านผู้ชมเข้าใจไหมมันเหมือนกับอ๋อฉันกำลังดูนายกคนนี้กำลังไปนะ
เออ
คนนั้นกำลังจะมาอ้าวไอ้นี่มาจากไหนก็ไม่รู้เออใช
ทำไมมันจะ ผุดขึ้นมาเลยอะปุ๊บ ขึ้น่มา
ใช่ก็เลยมีคนออกมาเตือนแล้วค่ะว่ากฎหมายจริยธรรมความรอบคอบอย่าให้เกิดความเคลือบแคลงและสงสัยซึ่งตอนนี้กฎหมายผิดไหมผิดแน่นอนจริยธรรมถูกต้องไหมไม่เลย
อืม ผิด อืม
รอบคอบไหมไม่เลยเคลือบแคลงไหมมากมายสงสัยไหมเยอะแยะอืมนี่แหละค่ะนี่คือเรื่องที่ใหญ่โตมากในวันนี้นะเราพักกันสักครู่หนึ่งกับเรื่องราวดีๆจากท็อปทีวีเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ